สวัสดีค่ะว่าเจอครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวทำขนมมันสำปะหลังกันนะคะ ทำกินก็ง่ายทำขายก็โอเคนะคะ เราไปลงมือเข้าครัวกันเลยนะคะ มันสำปะหลังเราซื้อมาเราล้างออกให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาปอกเปลือกกันนะคะ เราก็จะผ่าเอาเสี้ยนเขาออกนะคะ เสี้ยนตรงกลาง เราผ่าเสี้ยนแข็งๆเขาออกให้หมดนะคะ เราผ่าเสร็จแล้วเราก็เอามาล้างนะคะ ล้างเอาน้ำขาวๆน้ำตัวแป้งขาวๆออกให้หมดนะคะ สัก 2-3 น้ำนะคะ แล้วเราก็นำมาขูดกันนะคะ ที่ขูดแบบไหนก็ได้ที่ขูดมะละกอก็ขูดได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบนี้นะคะ เราก็จะมาขูดกัน ได้พอตามต้องการแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูตัวส่วนผสมของขนมมันสำปะหลังของเราค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ ก็จะมีมันฝรั่งขูดฝอยนะคะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ ใส่มันฝรั่งลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หวานมากหวานน้อยก็ลดปริมาณได้ตามใจชอบนะคะ เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราเห็นว่าน้ำตาลกับเกลือละลายแล้วเราก็ตักเทใส่พิมพ์เลยนะคะ พิมพ์เราอาจจะทาน้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะเพื่อนเผื่อกันไว้ขนมเราจะได้ไม่ติดนะคะ ติดพิมพ์ เทขนมลงใส่พิมพ์เลยค่ะ เราเตรียมไปนึ่งเลยนะคะ เกลี่ยหน้าเขาให้เรียบค่ะ แล้วเรายกขนมของเราขึ้นนึ่งเลยนะคะ เราจะใช้เวลานึ่ง 30 นาที เดี๋ยวขนมสุกเรามาดูกันอีกทีนะคะ ก็จะมีมะพร้าวกลางอ่อนกลางแก่ เราจะไม่เอาแก่มากและอ่อนมากนะ เอาพอดีนะคะกำลังอร่อย แล้วก็เกลือป่นนะคะ เราก็มาลงมือขูดมะพร้าวกันนะคะ เราก็จะโรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เอาผสมให้เข้ากันค่ะ เราตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอเสร็จแล้วเราเอามะพร้าวลงนึ่งเลยค่ะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เพื่อขนมเรากินหมดช้าหรือขายหมดช้ามะพร้าวของเราจะได้ไม่เสียนะคะ มะพร้าวเราสุกแล้วเรายกออกมาเทแผ่กระจายไว้นะคะ เดี๋ยวขนมเราสุกเราจะเอามาคลุกเคล้าตรงนี้นะคะ คราวนี้ขนมของเราก็เช็ดตัวเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เรามาคลุกกันเลยนะคะ เรามาคลุกมะพร้าว ขนมมันสำปะหลังของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยน่าทานมากเลยนะคะ